สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงว่าจะจ้อยมาแล้วครับบ่าวเต๋อคนซื่อครับ รายการเว่านัวหัวม่วนครับมื้อนี้พาพี่น้องมาที่ตลาดบ้านหนองบัวครับมาพร้อมกับหลานชายนะครับนี่ครับ
Hello, my name is Chodi Bao. I'm gonna go with ลุงตือ for see ตลาด
อ่า
ไทย and ลาว
ตลาดไทยแอนด์ลาว
อือฮึ
ฮะเอ่อมิโชเคยมาแบบตลาดแบบนี้ไหม
ไม่เคยครับผม
ไม่เคยเลยเหรอ
ครับ
ครั้งแรก
Yes.
อือฮึอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพามิโชนะครับไปเดินเลาะตลาดไปเลาะตลาดแลงนะครับหรือตลาดตลาดไทยลาวนะครับสิว่าวันนี้ก็ได้ครับลาวนี่ความหมายของคำว่าลาวของมิโชนี่คือลาวอีสานบ้านเฮานี่แหละครับหรือที่เป็นฝั่งสปป.ลาวก็ได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้กันนะครับนครพนมของเฮาอยู่ใกล้กันวิถีชีวิตนะครับการกินการอยู่บ่ได้แตกต่างกันมากนะครับอ่ะมิโชเชิญชวนเพื่อนๆ นะ
Let's go ไปลุยตลาดลาว
อ่ะโอเคทักทายหน่อย
Hello.
<laughs> อันนี้บรรยากาศตลาดทั้งสองฝั่งนะครับรู้สึกว่ามันจะคึกคักอยู่นะก็คึกคักอยู่พอสมควรเพราะว่าสังเกตจากรถนะครับรถเยอะรถเยอะมากนะ มิโชนะ
You gonna look inside first.
ฮะ
ไปดูข้างใน
มิโชเดินนำหน้าเลย
ครับผม
นี่มิโชไม่เคยมานะตลาดนี้นี่ก็เราเอาแบตมาสองก้อนไม่รู้จะพอหรือเปล่านะครับเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงหน้าร้อนแบตค่อนข้างจะมีปัญหานี่มิโชอันนี้คือ
แหนมหมูแหนมเนื้อค่ะ
แหนมหมูแหนมเนื้อ
ครับผม
อ่าเราจะบอกว่ายังไงแหนมหมูแหนมเนื้อ
ไม่รู้เลย
<laughs> เออแหนมหมูแหนมเนื้อนะครับมิโชเคยกินไหม
ไม่เคยครับผม
ไม่เคยเหมือนกันนะเออแหนมหมูแหนมเนื้อ
ต้องไปลองชิมดูแล้ว
<laughs> ต้องไปลองชิมดูใช่ไหม
ครับผม
ตอนละสิบบาท
เออเอาลองลองชวนชวนเพื่อนๆดิ
You wanna eat this <laughs> แหนมแหนมหมูแหนมเนื้อ
เออแหนมหมูแหนมเนื้อ
ต้อง ต้องลองชิมดูก่อน
เออโอเคเดี๋ยวให้ออกมาเอาไปชิมนะแหนมหมูแหนมเนื้อนะครับเนี่ยแม่ค้าขายห่อจักบาท
ห่อละสิบค่ะ
ห่อละสิบบาทเนาะอ๋อโอเค
ค่ะ
ไปลุยกันต่อเลย
เออไปสวัสดีครับน้ำน้ำเย็นๆ
นี่ซูชิ
ซูชิ
ฝรั่งชอบกินมาก
ฮะจริงเหรอ
ใช่
ฮะบอกเพื่อนๆดิ
นี่ชูชินะครับผม ชอบฝรั่งเขาบอกชอบกินมากอร่อยมาจาก
ไม่พูดภาษาอังกฤษ <laughs>
นี่ซูชิ from Japan
อ่าฮะ
ฝรั่ง very like มากเพราะ
อ่า
อร่อย
อร่อย
ภาษาไทยเอ้ยภาษาลาวอ่ะแซ่บมาก
แซ่บมาก <laughs> เออ ไหนพี่โชชอบกินตัวไหนอะ
I like this.
นี่เหรอ
Yes.
อืม ตัวนี้ไข่อะไรไข่กุ้งเหรอ
Yes. ครับผม
สาวๆเขาเลือกดูดูเขาเลือกเขาเลือก เขาได้อะไรไปกินดูดิ โอ้ซื้อจะได้ของแถมอ่ะพี่โชเห็นไหมเนี่ย
ครับผม
ซื้อได้ของแถมเลยอ่ะ แปดชิ้น ไปดูข้างใน นี่เคยกินป่ะเนี่ย
ไม่เคยครับผม
ที่ที่ เบลเยียมมีไหม
Don't have.
Not have เลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
มาลงโปงเปงจวด
จวดจวด
อ้อยังได้คะแนนหนึ่งเนาะ
ได้ตั้งคะแนนหนึ่งคนนี้
ได้ตั้งคะแนนหนึ่งที่เลือกแล้ว
ผู้ใด
แม่นแม่นบ่แม่นไอ้ อาบาทบ่แม่นลงให้เจ้าของกันบ่
ผู้ใดกาให้เนาะ
ไม่ได้ผีบ้าทางบนนี่
อ๋อสร้างเป็น บ้านเทศบ้านหนองบัวนี่สร้างเป็นเลย กล้ากาให้บ่าวเต๋อเนาะ
สามเป็นเจ็ด
ทางนี้ทางนี้มิโช
จวด มาลงโปงเปง อันนี้ก็ได้ได้แล้วนี่นะ
หลานชาย
ที่หน้าตาคือแท้
สายเลือดเดียวกันเนาะ
อ๋อบอกค่ะที่หล่อจังเลย อยากเลี้ยงต้อย
มิโชอันนี้เคยกินไหม
ไม่เคยกินแล้ว
ไม่เคยกินเหรอกล้ากินไหม
ลองดูแล้ว
ต้องลองดูใช่ไหม
ซีมเลยแม่
จุจีนะ
ซีมแล้วลูก
กินได้เหรอ
ได้สุกแล้ว เบื่อเบื่อ กินแล้วซีมมัน
เป็นไง
อร่อยมันดี
จริงเหรอ
ครับลูกเด็กก็ลองชิมบ้าง
ซีมมันรอดเลยบ่เคยกินกินลองเบิ่งบ่ตายดอก
นี่แหละตลาด อาหารการกินอันนี้เคยกินไหม
มาลงโปงเปงจวด
นี่เคยกินไหม
นี่แหละครับ
ภาษากลางไม่รู้เขาเรียกอะไรเรียกไม่เป้งเหมือนกันหรือเปล่ากับกับกับภาษาอีสาน
แม่เป้ง เคยกินปะ เคยกินไหม
แม่คำ
ไม่เคยลองกินคำหนึ่งสิ
ไม่เคยกินอ่ะแม่
ฝรั่งกล้ากินหมดเลยเว้ย เป็นไง
เปรี้ยวๆใช่
เปรี้ยวๆ บอกเพื่อนดิบอกเพื่อนดิมันเป็นยังไงรสชาติมัน
รสชาติ very so ว่าครับผม
อ่าภาษาอังกฤษ
พูดไปแล้วเมื่อกี้ อันนี้ very so you wanna try from ฝรั่ง go try this first เปรี้ยวๆ so very so มาก
อ่าฮะ
ฟังไม่รู้เรื่อง
เห็ดฟางค่ะดอกใหญ่
โอ้ ลึกนะ ที่เบลเยียมมีไหมนี่เห็ดฟาง
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยเนาะ
Not have.
โอ้ come from เบลเยียม
Not have
โอ้ very cool.
นี่ดอกกระเจียว ที่เบลเยียมนี่คงไม่มีนะ
ครับผม
เออ
Not have เลยไม่มี
Not have เลย
หน้าหนาว
คิดถึงจังเลย
โอ้ยทำไมมันร้อนแท้
เหนียวก็มี
ทำไมอากาศมันร้อนอย่างนี้
อันนี้ไม่กล้ากิน
อันนี้ไม่อันนี้ไม่กล้ากินใช่ไหม <laughs> น่าสนใจนะ ปลานี่ก็เยอะดี
ปลาธรรมชาตินะ
อืมปลาธรรมชาตินะเนี่ย
ปลาธรรมชาติเบิดเลยบอกเบิดแล้วเด็กกินเมื่อไร
อืม
ยัง ยังไม่ได้ยังไปแล้วหรอกบ้านอยู่ยังหลอกตลาด
ลูกพี่ชัวนกอะไรนี่ นกเขา ไม่ใช่ของเราเฝ้าแต่แลมอง อันนั้นคืออย่าขึ้นนกเอี้ยงนะ นกเขาคือกัน ที่จะได้เอายาเป็นนกเขานี่ เสด่างบ่ อืมโอ้โหมิโชกับข้าวนะ ดูดิ ฮะ
กับข้าวจ้าอร่อยอร่อยจ้า
เจ้านี้อร่อยมากเลยนะพี่โชนะ
ไม่เสียเวลา
อ่ะ บอกเพื่อนๆหน่อยดิ
ต้องมาลองลองชิมดูนะครับผม ลองกินดูเลยลาบ
ชิมเลยลูกอันนี้ลาบหมูป่า อันนี้ลาบเป็ด อันนี้ซุปหนังเค็ม อันนี้ก้อยกบ อันนี้ลาบบ้าน
อือฮึ
เราต่างชาติชอบมากลาบเพราะเผ็ดอร่อย
อร่อยลูกอร่อย
อืม
มาก ลุงเตอชอบเหมือนกัน
ลุงเต๋อก็ชอบ เนี่ยดูแต่ละอย่าง อันนี้หนังเค็ม นี่น่าจะลาบเป็ด นี่ลาบหมูป่า
นี่ลาบกบนะครับผม
ใช่ไหม
ลาบกบ
นี่ลาบกบใช่ไหม
ครับผม
ภาษาอังกฤษว่าไง
ลาบกบ
ลาบ frog อืม frog นะ ลาบ frog <laughs> เออ เดี๋ยวเราดูฝั่งนี้หน่อยไม่โชว์เนี่ยซื้ออะไรกันวุบวับวุบวับ โอ้ เราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วแบตเตอรี่เราจะหมดแล้ว
ความกบน้อย
นี่นะ เออกบน้อย โอ้ปลาเยอะเลย ขายดีขนาดเลยคนคนเข้าแถว อู้นี่ไปโชว์ ว้าว โอ้
โลเท่าไหร่ข้อนี้ โลสองร้อยบ่ แต่สิ้นใหญ่
ร้อนมากร้อนมากนะครับร้อนมากมากก็ต้องกินลอดช่องใช่ไหม ลอดช่องสองแคว โหนี่ซื้อไปเยอะเลยกินกับใครครับเนี่ย กินกี่คนกินกับพี่เนาะ ไม่ชัวร์ป่ะ
เอาครับผม
ใส่แก้วเนาะ เอ่อบอกเพื่อนว่ามันคือลอดช่อง
This is a ลอดช่อง
เออ <laughs> This is a ลอดช่อง นะเคยกินไหม
ไม่เคยครับผม
ไม่เคยอ่ะเดี๋ยวเราจะดูมิโชกินลอดช่องแล้วก็ บรรยายถึงความแซ่บให้เพื่อนๆได้ฟังนะ บอกชาวต่างชาติว่าลอดช่องของไทยอร่อยมาก ไง อันนี้คือลอดช่อง ส่วนนี้คือ น้ำเชื่อมใบเตยเนาะ อืมแก้วละสิบบาทเองนะครับถูกมากๆเลย โชว์กินแล้วเหรอเป็นไงรสชาติเป็นไงบ้าง
นี่อร่อยหวานมากครับผมหวานเย็น
หวานหวานเย็นเลยใช่ไหม
ครับผม
หวานเย็นนะ โอ้ย อืม อืม เอากินกิน
เออ from ชาวต่างชาติก็ มาลองมาลอง taste this ลอดช่อง <laughs> นี่ very หวานมากแล้วก็อร่อย
อืม หวานมากกินกล้องไว้ ยี่สิบบาท ครับ
อืม
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกินก่อน นี่เนื้อหมูสด แพนเวลาแพนแพนช้าๆให้เห็นภาพมันสวยๆ
เดี๋ยวมีบาทหนึ่งพี่เดี๋ยวมีบาทหนึ่ง
อืมนั่นแหละ ภาพมันจะได้มันไม่ลายตา เวลาไปลงวิดีโอมันจะไม่ลายตา
กันปึ๊กวะนี่
อือฮึ
ปึ๊กวะนี่ จับมือสองวะนี่
มากมาก ร้อนมากๆเดี๋ยวต้องไปซื้อกินอีกรอบหนึ่งละ มันร้อน
นี่ น้ำปั่นพูดมันจะ
ฮะ
เอาน้ำปั่นเลย
พี่โช
โอ้วันนี้เปลี่ยนมือกล้อง
สลับมือ นี่หนังเค็ม หนังเค็ม
อืม
หนังเค็ม มันจะพูดว่ายังไง
หนังเค็ม
เออหนังเค็ม ฝรั่งกินไหมหนังเค็ม
ไม่เคยครับผม ฝรั่งกินแต่เนื้อสเต็กนั่นแหละ
กินเป็นไหมต้มไก่
เป็นครับผม
แซ่บไหม
แซ่บอร่อยมากๆเลย
อร่อยมากๆแซ่บหลายๆเนี่ย
Yes.
ครับเลือกเอา
สร้างอะไรเขาบอกโปโลมากกระเมนโลแรกคุณว่าน้ำเบี้ยวมันบ่ได้คือกิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็นเอ่อข้าวปิ้ง ใช่ป่ะ
Yes ข้าวปิ้ง
No No อ่ะ มันเรียกว่าอะไร
โรตีครับผม
เออ
โรตี
หลานนะผม
หลานชาย คนเบลเยียม
โอเบียมเยี่ยม
อือฮึ
แต่ว่า speak ไทยได้สบาย
สบายเลยบ่เล่าได้บ่
ครับ ได้ครับผม
นิดหน่อยบ่
นิดหน่อยครับ
เล็กน้อย
speak ลาวก็ได้
ได้เบิด
โอ้ เก่ง very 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 good very good เลย
เออจะถ่ายนิ่งๆตรงนี้
เออใส่ไข่ง่ายอ่าอ่าอ่า
เออให้เพื่อนดูให้เพื่อนดูวิธีการทำ
ไข่ใส่ไข่
บรรยายไปด้วย
อ่าบรรยายไปด้วย
ว่านี่มันคือเอาแป้งมา
หลังจากนั้นก็ตีไข่ให้แตก
เอาแป้งมาทาแล้วก็ใส่
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ บรรยายเป็นภาษาอังกฤษ
เออ เออ ตีไข่ว่าไงภาษาอังกฤษนี่ตีไข่เลย
ภาษาอังกฤษเขาพูดไม่รู้เรื่องแน่นอน
เออ ตี egg มุนปุ้ย
อืม
แล้วก็ใส่เนย
อ่านิ่งๆไว้นิ่งๆไว้
โรตีใส่เอก
ชีส ชีส egg
ชีสเอก
แล้วก็ oil oil palm
อืม
ฮ้อนคักมื้อนี้เนาะ
ฮ้อนอีหลีมื้อนี้
hot hot
Very hot เลยได
hot very มากมากเลย hot มากมากเลย
องศาเท่าไหร่นี่
สี่สิบฮะ
ผมว่าน่าจะสี่สิบกว่าละ
อ่าโอ้เมื่อไหร่พันติกลับเนี่ย
ก็อยู่นี่ครับเรียนอยู่นี่อยู่
มาเรียนอยู่นี่อยู่ โอ้ไม่คิดถึงเบียนเยี่ยมเหรอฮะ
ไม่ครับผม
เอออยู่เมืองไทยกับเบียนเยี่ยมอันไหนสนุกกว่ากัน พูด
เมืองไทยครับผม
เมืองไทยเนาะ
ครับ
โอ้เมืองไทยนี่ร่ำรวย
เมืองไทยเนี่ยอาหารอร่อยมาก
อาหารอร่อยมาก เป็นต้นว่าตำบักหุง
ครับผม
ตำบักหุงปลาร้าโอ้ยอดยอด
กะเพราผัดไทยครับ
ภาษาลาวภาษาลาวว่ายังไงปลาร้า
กับกะเพราผัดไทย
ครับผม
ปลาร้า
ภาษาลาวว่าพูดว่ายังไง
ภาษาเบนเยียมว่าไงปลาร้าเนี่ยซอสไหมซอสไหม
ซอสปลาร้า
เออซอสปลาร้าซอสฟิตซอสฟิตปลาร้าโอเค
ไปเดินต่อ
ครับขอบขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
ครับขอบขอบคุณมากครับ
อะไรอ่านว่า
เวอร์เออลาบเป็ดสามสิบบาทครับผม
อืมยำพันอืมเห็นคนขายคนซื้ออืมหมูต้ม
หมูต้ม
ต้มเนื้อ